เรามาขึ้นกระเช้ากัน เราอยู่ใกล้กับสถานีโอซาก้า เดินมาประมาณ 10 นาที จากสถานีก็จะมาถึงที่นี่ ที่นี่ชื่อ HEP FIVE ชื่อห้าง ก็ข้างบนห้างจะมีกระเช้านะครับ วันนี้เราซื้อโอซาก้า Amazing Pass นะครับ แต่ว่าเราซื้อผิดแบบนะ เราไปซื้อแบบที่มีแต่เข้าฟรี เราก็เลยต้องใช้บัตรเติมเงินในการขึ้นรถไฟ จริงๆมันเพิ่มอีกนิดนึงประมาณ 700 บาท เพิ่มอีกคนละ100กว่าบาทก็จะได้รถไฟฟรีด้วย แต่เรานั่งจากนี้ไปนู่น ก็ประมาณ ก็ตกคนละ100อ่ะ <laughs> เอาจริงก็พอๆกัน ขอดูวิว จากข้างนอกเข้ามา เห็นวิวของสถานีรถไฟโอซาก้านะ เป็นสถานีใหญ่มากเมื่อกี้ตอนมาคนเยอะมาก ก็ โยโทบาชินะครับ ร้านขาย store mart ที่ใหญ่มากๆยี่ไปดูอุปกรณ์กล้องมาแต่ว่าไม่มี <laughs> ความสูงครึ่งทางแล้ว เห็นวิวรอบๆ เห็นรถไฟกำลังวิ่ง